เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Cleopatra นะครับมีมาที่ 25,000 นะครับ มาก็อยู่ที่ยูฟา656นะครับ bet ที่ผมจะเริ่มก็ bet สัก50ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับซื้อไป 3,750 นะครับมา เกมนี้คนดูขอมาเยอะมากนะครับแต่ที่ผมไม่เล่นก็เพราะว่า มันเกลือนะครับหลังๆมานี่เล่นไม่ค่อยได้เลยนะครับ ไป บวก2บวก4จะได้หรือเปล่า ไอสัตว์คือมาถึงไม่เอาเลยนะครับ คือเกมเนี้ยผมเคยแบบว่าหมุนดำ10ไม้ติดอ่ะ คือไม่แจกเลยนะครับ คือมันไม่แจกเลย มาขอบวก2รอบนี้มันจะให้หรือเปล่า บวก2มาเริ่มเลย เล่นเลยครับเล่นเลยไม่ต้องแบบลีลาละ ไม่โลภนะไม่ต้องหวังบวก4นะครับ แค่นี้ก็จะไม่รอดแล้วนะครับ มาไม้กางเขนมา ได้มาที่ 1,650 9มา ตัวแพงไม่ลงให้นะครับ Cleopatra ไม่มา จะไปจบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ scatter มาขั้นไว้แล้วจบดีครับจังหวะนี้ ได้มาที่ 2,040 ยังเหลือที่5รอบไป คือมันค่อนข้างที่จะเกลือมากนะ ดูสิครับแบบนี้ก็ไม่ได้นะลายมันไม่ตรงนะ scatter ไม่รู้มันจะมาขั้นทำไม โอ้โหได้มาที่ 7,400 เคแม่งอย่างเกลือ ไม้นี้ มาขอสักบวก3แล้วกันนะไม่โลภ ไม่รู้จะให้หรือเปล่า บวก2ไปแล้วบวก3 3มาบวก3พอ ไปครับ บวกแค่3เกมไม่ไหลนะ วายมา จะไปจบที่เท่าไหร่ มาเพื่อน โอเค scatter มาแล้วครับ ดวงตา คูณ28 15,000โอเค ขึ้นมาได้อยู่รอบนี้ โอเค K K กับ A K กับ A แล้วไหล ต่อไปก็ไหลดิ มับเขาให้ เอาวะ รอบนี้ จะไปจบที่เท่าไหร่นะครับ มา โอ้โห คูณ43นะครับ รู้เรื่อง มาดิครับ มารอบนี้แม่งเอาอะครับ เฮีย โอ้โห ที่ผ่านมานี่ อาทิตย์ก่อนนี่ผมแบบว่าซื้อแบบไม่มาเลยนะ เกมนี้นะ9มาแล้วครับ คูณ52ไปแล้วตอนนี้ โอ้โห คูณ55คูณ58คูณ61โอ้โห scatter ไม่มาให้ โบ๊ะบะครับผมดอกนี้ 8,000 โอ้โห ได้มาที่ 47,000 นะ มีมาที่ 25,000 นะครับ ขึ้นมาที่ 60,000 นะ กำไรอยู่ที่เท่าไหร่วะ กำไรอยู่ประมาณ 45,000 นะครับตอนนี้ โอเค พอเลยแล้วนะครับ ไม่โลภแล้วครับ ก็มาเล่นให้แล้วนะ เกมนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด sub ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ